ชื่อเซโอเว่น
โอเว่นนะมาดูมาดูห้องโอเว่นนี่มีอะไรบ้าง
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้ยเล่า
เปิดโชว์ให้เพื่อนดูหน่อย
พูดเล่ามาไม่ได้เนาะ
นี่
นี่
ย่าเสือกครับ
ห้องมีชื่อว่าห้องอะไร การ์ตูนโดราเอมอนโอเว่น
ฝุ่นละ
อ้าวโชว์ได้มีอะไรบ้าง
สวยที่ผ่าน
ไม่รู้ครับ
มีรูปรูปอะไรบ้างอ่ะนี่อะไรไอตัวผู้หญิงมันชื่ออะไรนะ
โด ไม่รู้ครับ
โดเรมี่ใช่ป่ะ
ใช่
มีอะไรอีก มีวิดีโอมีอะไรยัง
มีแล้วอันเดียวเอง
เย
สาม ดีโมเดลใส่
วิดีโอ
้โคตรสวย
ยัง
นี่ไง
อีภาพโคตรสวยแล้ว
นะ นะครับ
ดูหน้ามันนะ
ตัวนู้นเป็นอะไรไอโอเว่น
เออครับ
วิดีโอเหรอ
ไหน ใช่นี่ไงวิดีโอ
ไหนวิดีโอลองเปิดดูได้ไหมโอเว่น
พันพันพัน
โอ้ห้องโอเว่นเจ๋งไว้
ปั๊ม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 หลุดโลกเลยทีนี้อ๋อ
โอเคดู
เพราะว่ามันไม่มีเสียง
เสียงแบบเครื่องใหญ่
ไททานิกตอนเช้า
โอเคนี่ยังไม่ล็อกถ้าเป็นอย่างนี้มันยังไม่ล็อก ต้องล็อกกุญแจไว้นี่ล็อกกุญแจไว้ไม่ให้มันเลื่อน โอ้มันดังอยู่เสียงดังอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว
แชร์
เพราะอันนี้อันนี้ผมใส่โซฟาแล้วนะ
ดูห้องโอเว่นแป๊บนึง อ๋อโอเค
มันไม่ขึ้น
ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับโอเว่นเป็นกล่องกล่องแล้วมีไอ้หมุนหมุนเนี่ยแสดงว่าเน็ตช้า ที่จริงมันกำลังจะมาโอเคไปดูอย่างอื่นครับมีอะไรอีกมีโซฟา มีวิดีโอมีรูปภาพมีอะไรอีก
เต็มแล้วครับ
ตายตายตาย
มีอะไรอีก มีแต่รูปภาพอ่ะ
ใช่
เผาพงเผาพอย สาม ดี โมเดลมีไหม
ไม่มีเขาบอกแค่ใส่รูปภาพไม่ใช่เหรอ
อ๋อใส่รูปภาพพี่บอกใส่รูปภาพ
ที่ทางตาสู้
ใช่ครับใส่รูปภาพไม่หมดนะหมดแล้ว
หมดยัง เฮ้ยเจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ยแค่นี้ก็เจ๋งแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตกแต่งเพิ่มเติม นะ เนี่ย ชื่อจริงชื่ออะไรครับผม
ชื่อพงศธร
นามสกุล
เหรวัน
โอเคสุดยอดสุดยอด